ขอเวลา 1 นาทีค่ะ จะพาไปชมห้องสวยๆค่ะ ที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิครินทร์และนี่คือคอนโดเดอะพาร์คแลนด์ศรีนครินทร์เลคไซด์ค่ะ เพื่อนๆคะ ห้องนี้มีขนาด 36 ตารางเมตรค่ะ อยู่ตึก 2 ชั้นที่ 5 นะคะ ห้องนี้นะคะบอกเลยว่าของแถมเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ตกแต่งให้ตามคลิปเลยค่ะ คอนโดนี้นะคะจะซื้ออยู่เองก็เอาค่าเช่ามาเป็นค่าผ่อนได้เลยค่ะ หรือว่าจะซื้อลงทุนนะคะ รับผลตอบแทนเกือบ 5% เลย ปล่อยเช่าง่ายแล้วก็ผู้เช่าเต็มตลอดค่ะ บอกเลยว่าทำเลของโครงการนี้ดีมากๆค่ะ ใกล้เซ็นทรัลบางนา ใกล้โรงเรียนบางกอกพัฒนา ใกล้โรงเรียนลาซาล และใกล้แยกศรีอุดมประมาณ 2.6 กิโลเมตรค่ะ และก่อนจบคลิปนะคะ โบพาวิวของห้องนี้มาฝากค่ะ วิวห้องนี้จะเป็นวิวทะเลสาบแบบนี้เลยนะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ